ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพยาบังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น แล้วก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big One เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามา ทำความรู้จักกัน เข้ามา พูดคุยนะครับนะ เข้ามาทักทายกันนะทาง ข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็นะครับจะเป็น วัตถุมงคลหรือว่าจะเป็น ผ้ายันนะครับนะ เป็นเสื้อยันนะครับ เป็นเสื้อยันแล้วก็จะเป็นผ้ารอยเท้านะครับที่ วางไว้นะครับนะ และก็จะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้จะมาให้ท่านได้รับชมขณะนี้นะครับนะ แต่ก็ในขณะเดียวกันก็ ผมได้นำเอาเกี่ยวกับ พระรูปหล่อนะครับนะ เป็นพระรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะครับที่มีอายุมากกว่าร้อยกว่าปีนะ ซึ่งเป็นพระกุนะครับอยู่ใน เป็นกุวัดพนมรอกนะครับในเขตอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่เองนะ ซึ่งโบสถ์หลังนี้นะครับก็ ซึ่งมีเขาเรียกว่าหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อคล้ายท่านไป ได้เป็นประธานนะครับในการสร้างโบสถ์หลังนี้นะ ซึ่ง ตั้งแต่สมัยปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้านะครับนะ ก็โดยมีหลวงพ่อเดิมแล้วก็จะมีหลวงพ่อคล้ายนะ ก็วันนี้นะครับได้นำ พระรูปหล่อนะกุ ของวัดพนมรอกนะครับอำเภอท่าตะโกมาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะ ผมก็ได้นำเอานะครับมาทำคลิปนะครับไป หลายคลิปแล้วนะครับนะท่านก็สามารถที่จะ ไล่ดูนะครับนะ แต่เมื่อดูแล้วก็ หากติดตรงไหนนะครับหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ สามารถที่จะกดเข้ามาได้นะครับนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ก็ สามารถที่จะติดต่อนะครับนะเข้ามาได้ทุกวันนะก็ด้วยความยินดีที่จะ ในทุกๆคำถามก็จะให้คำตอบนะครับมีคำตอบสำหรับท่านนะ ก็ ยกเว้นนะครับคำถามเดียวและคำตอบเดียวในเรื่องของเก๊แท้นะครับอันนี้ก็จะไม่ได้ขออนุญาตตอบนะ อ่าก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามและเป็นคำตอบฟังดูแล้วนะครับดูว่าเหมือนจะดีนั่นแหละนะครับนะแต่เมื่อตอบไปแล้วมันจะเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ และที่ยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามนะครับแล้วก็เป็นคำตอบที่ไป ทำลายความรู้สึกของคนนะและคนที่ถูกทำลายคนแรกนั้นก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามา ก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่นะครับเวลาถามเข้ามาก็ต้องการเพียงคำตอบเดียวจริงๆนะ ก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นประมาณนี้นะ แต่เมื่อตอบ คำอื่นไปก็จะไปเป็นปัญหาแล้วก็จะไปเป็นประเด็นนะครับนะ แต่สำหรับเซียนนะครับทุกๆท่านเลยนะครับถ้าเซียนจริงๆแล้วก็ไม่ไปตอบนะครับสิ่งเหล่านี้ให้กับใคร นะซึ่งเขาจะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งเขาจะไม่ไปเสียมารยาทในการที่จะไปตอบนะครับหรือว่าไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับสมบัติของท่านอื่น ยกเว้นจะเป็นมีดของเขาเองนะถ้าเป็นมีดท่านอื่นเขาจะไม่ไป วิพากษ์วิจารณ์นะครับจะไม่เสียมารยาทในการที่จะไป เขาเรียกว่า ตอบสิ่งเหล่านั้นให้กับใครนะอันนี้ก็เรียนนะครับนะทุกท่านนะครับนะหลายคลิปนะครับแทบจะร้อยทุกคลิปทุกวิดีโอนะ ผมจะตอบก็คือ จะเรียนนะครับนะท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ฟังเอาไว้นะ ก็เนื่องจากว่ามีท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตาม ค่อนข้างเยอะนะครับนะค่อนข้างเยอะนะต่อวันนะ เพราะฉะนั้นก็เรียนท่านเอาไว้นะครับก็จะไม่ได้ตอบในเรื่องพวกนี้นะ เอาล่ะนะครับก็นะครับนะก็ที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะที่บอกนะครับว่าเป็นเสื้อยันของหลวงพ่อเดิมนะ ที่วางไว้นะครับนะที่สำคัญนั้นก็จะมีผ้ารอยเท้านะ ทั้งผ้ารอยเท้าทั้งเสื้อยันนะครับหลวงพ่อท่านได้เมตตาสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามนะ ซึ่งในยุคนั้นก็เรียกว่าเป็นยุคที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็คือนะครับเกิดติดต่อกันมาอย่างยาวนานนะ ซึ่งประเทศไทยเราเมืองไทยเราก็จะเป็นยุคที่เขาเรียกอยู่ด้วยความยากลำบากนะครับแต่สิ่งที่พึ่งพาได้ดีที่สุดในยุคนั้นสมัยนั้น ก็จะเป็นวัดนี่แหละนะครับโดยเฉพาะวัดหนองโพหรือว่าวัดหลวงพ่อเดิมของเรานะ อยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับมีคน หลั่งไหลเข้าไปไม่ได้หยุดนะครับนะไม่ได้เรียกว่าแน่นวัดทุกวันนะแต่ต้องการที่จะไป ขอบารมีนะครับนะต้องการที่จะไป ลดน้ำมนต์มั่งนะครับนะไป ขอเสื้อยันผ้ายันอะไรต่างๆนะครับนะบางท่านก็ มีผ้าเช็ดหน้านะครับหรือเรียกว่าผ้าประเจียดนะ ไปให้หลวงพ่อท่าน เสกให้เป่าให้ปลูกเสกให้ประมาณนี้นะ นะครับนะบางท่านก็ไปให้หลวงพ่อเหยียบให้ประมาณนี้นะ ก็โดยก็คือประมาณนั้นนะครับนะประมาณนั้นนะก็เป็นอันบ้าหากท่านไหน ฟังแล้วนะครับนะมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เอาแล้วนะครับวันนี้นะครับจะใช้เวลานะครับนะสั้นๆในการที่จะทำคลิปนี้นะ อนอกจากที่จะนำเอาพระรูปหล่อนะครับนะพระกุนะ วัดพนมรอกนะครับจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะมาวางให้ท่านได้รับชมแล้วนะครับก็ยังมี เสื้อยันนะครับมีเสื้อยันนะแล้วก็จะมี เป็นผ้ารอยเท้านะครับเป็นผ้ารอยเท้าเนี่ยนะที่วางนะครับนะแต่แต่วันนี้จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ มาให้ท่านได้รับชมนะ ซึ่งมีดเล่มนี้เป็นมีดนะครับหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะมีความยาวเฉพาะใบอยู่ที่ห้านิ้วรวมด้ามฝักอยู่ที่เก้านิ้วนะ เป็นมีดขนาดพกพากำลังดีนะครับนะที่สำคัญนั้นเป็นมีดยุคต้นๆของท่านนะ มีดเล่มนี้ทั้งเล่มนะครับจะเป็นฝักและด้ามจะเป็นไม้คูนนะ พูดถึงไม้คูนก็จะเป็นไม้ที่มีทนสิทธิ์นะครับนะอยู่ในตัวนะ ต้นคูนนี่ใช้ได้ตั้งแต่ รากไปยันยอดเลยนะครับนะเป็นไม้ที่ มีความศักดิ์สิทธิ์ว่ากันง่ายนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับจะซูมนะให้ท่านได้เห็นชัดๆเลยนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อไม้นะครับนะ ไม้ก็แห้งแล้วแห้งอีกนะครับนะผุแล้วผุอีกประมาณนี้นะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ได้มาแบบไหนอยู่ในสภาพเดิมๆนะ ไม่ได้มาเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะผมพยายามจะรักษาความเดิมๆเอาไว้นะคงความเดิมๆเอาไว้นะ อ่านี่นะครับเราพูดถึงหน้าไม้นะ แห้งนะครับนะเบามากเลยนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ พูดถึงหลวงพ่อลุ่งนะครับเป็นผู้ที่ปฐมฤกษ์ในการก็เรียกว่าในเรื่องของมีดหมอนะ หลวงพ่อลุ่งนี้บวชทีหลังหลวงพ่อเดิมแต่สร้างมีดก่อนนะครับแต่สร้างมีดหมอนี่ก่อนหลวงพ่อเดิมนะ และที่สำคัญหลวงพ่อลุ่งกับหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านเป็นคู่บารมีกันนะครับนะที่สำคัญยิ่งกว่านั้นเป็นลูกผู้พี่ผู้น้องกันนะเป็นญาติสนิทกันจริงๆเลยนะ อ่าก็มีมีดหลายรุ่นนะครับที่ผมได้ทำคลิปไปนะครับที่หลวงพ่อ เดิมท่านได้ไปสร้างร่วมนะ ตอนสร้างมีดใหม่ๆก็ ไป ปรึกษานะครับหลวงพ่อรุ่งเช่นเดียวกันนะหลวงพ่อเดิมนะ อ่านะครับแล้วก็มีหลายรุ่นซึ่งสร้างออกมารูปแบบคล้ายๆมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลแต่สร้างในนามของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ อ่าแต่ลักษณะมีดนะครับบางท่านก็ถามผมมา อ่า อยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊มีดหลวงพ่อเดิมนะครับมีด้วยเหรอแบบนี้ประมาณนี้นะ อ่าแต่ ผมก็พยายามที่อธิบายนะครับนะอ่าจริงๆก็คือรูปแบบเหมือนมีดหลวงพ่อรุ่งเป๊ะเลยนะแต่ก็ ทำในนามของ หลวงพ่อเดิมนะครับนะหรือว่าเป็นทำร่วมนะครับทำร่วมก็เนื่องจากหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านไปเป็นประธานสร้างโบสถ์สร้างศาลาการประเรียน หรือว่าไปพัฒนาวัดหนองสีนวลเนี่ยจนเรียกว่าเจริญรุ่งเรืองเช่นเดียวกันนะครับนะโดยเฉพาะโบสถ์นะเวลาเรา วิ่งจากอำเภอตาคลีไปนะครับนะ ก็ไป ถึงวัด หลวงพ่อรุ่งนะครับวัดหนองสีนวลเนี่ยก็เลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวก็ไปพอลงไปปั๊บก็จะไปเจอโบสถ์ของหลวงพ่อเดิมเลยที่ท่านได้สร้างเอาไว้นะ อันนี้ก็เรียนท่านไว้อย่างนี้นะครับนะ เอาล่ะนะครับก็ในมีดหนึ่งเล่มเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนะ และสองนะครับก็จะเป็นส่วนของด้ามส่วนที่สามนั้นก็จะเป็นในเรื่องของใบนะ อาพอพูดถึงใบนะครับนะเราก็ ลองดูนะครับนี่นะ มีหลวงพ่อรุ่งนี่ก็นะครับสิ่งที่เรา เห็นเป็นสัญลักษณ์จริงๆเลยนะก็ในเรื่องของตะกรุดนะ หรือบางเล่มไม่มีนะครับบางเล่มก็ไม่ได้ฝังไว้แต่ก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่า ขีดเป็นหยักๆเอาไว้นะจะเป็นสามขีดจะเป็นห้าขีดจะเป็นเจ็ดขีดเก้าขีดอะไรประมาณนี้นะครับนะ อ่าแทนหลัวอ่าแทนตะกรุดว่ากันง่ายนะบางเล่มนะบางรุ่นนะครับนะ แต่สำหรับเล่มนี้นะครับก็จะมีตะกรุดฝังเอาไว้ อ่าเป็นสามกษัตริย์นะเป็นสามกษัตริย์ไม่ใช่ตะกรุดโทนนะครับนะจะมี อ่านาคเงินทองนะ เขาเรียกว่าเป็น สามกษัตริย์เลยนะครับเป็นสามกษัตริย์เลยนะ ที่สำคัญนะครับตรงนี้จะเป็นเสมาครึ่งใบนะเป็นเสมาเปลวเพลิงนะครึ่งใบ นี่นะ อ่านะครับนะก็ปกติเราจะ เห็นเป็นเสมานะครับนะเต็มใบนะแต่อันนี้จะเป็นเสมาใบโพครึ่งใบแต่จะเป็นเปลวเพลิงนี่นะครับ ที่สำคัญนั้นนะครับคราบไคลที่ฝังอยู่ บน ผิวของเหล็กนะครับนะกันนั้นก็ล้วนแต่ว่าเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นจากมวลสารนะ ที่ซึมจากภายในสู่ภายนอกนะครับนะ เวลาเราดูด้วยตาเปล่านะครับนะดูของจริงนี่แทบจะมองไม่เห็นนะในเรื่องของคราบไคลนะครับเหล่านี้นะแต่ตรงนี้ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็เนื่องจากว่าผมซูมนะ ซูมเต็มที่เลยนะครับซูมสุดเลยนะต้องการที่จะ ให้ท่านเห็นผิวในนะต้องให้เห็นเนื้อในว่ากันง่ายนะ อ่านะครับแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับหรือว่าเรามองของจริงเนี่ยเรียกว่าจะเป็น ใบมีดที่สะอาดนะ อ่านะครับนะจะมองไม่เห็นคราบฝังลึกแบบนี้นะ อ่าตัวนี้ที่ท่านเห็นอยู่เป็นเม็ดๆนะครับนะเป็นเม็ดทรายนะ อ่าหรือว่าคราบไคลนะครับนะเป็นยิบๆอยู่นั้น เขาเรียกว่าซูมสุดนะครับขยายสุดเพื่อให้ได้เห็นรายละเอียดของมีดนะ อ่าเวลาผมทำคลิปแต่ละคลิปเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้ดูในเรื่องของภาพเต็มใบเต็มด้ามเต็มฝักนะ อ่าเนื่องจากว่าผมจะเน้นซูมนะครับนะ หากท่านไหนอยากจะดูภาพเต็มด้ามเต็มฝักนะครับเต็มใบท่านสามารถที่จะแอดไลน์ผมเข้ามาได้นะ อ่า เป็นภาษาอังกฤษนะครับนะ ไอ ดี ผมเป็นภาษาอังกฤษก็ พิมพ์คำว่า B นะครับ I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้านะ Big One เก้าเก้า นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะง่ายๆนะ เพียงไม่กี่คำเองนะครับไม่กี่ตัวนะ พิมพ์คำว่า B นะครับ B ตัวใหญ่แล้วก็ I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้านะเพียงแค่นี้นะครับก็สามารถที่จะ แคปหน้าจอนะครับหรือแคป อี พี ไหนนะที่ผมที่ท่านได้ชมอยู่ใน ขณะนี้นะครับนะเป็น อี พี ที่อร่อยท่านก็แคปหน้าจอมานะครับส่งเข้ามาที่ไลน์นะ ขอชมภาพมีดเล่มนี้หน่อยครับขอชมภาพเล่มนู้นหน่อยครับอะไรต่างๆนี้นะก็ด้วยความยินดีนะครับนะด้วยความยินดีนะก็เนื่องจากว่ามีดทุกเล่มนั้น ผมได้ถ่ายภาพนิ่งเอาไว้ทั้งหมดแล้วนะครับนะ อ่าก็คือมี ความชัดเจนนะเต็มด้ามเต็มใบเต็มฝักนะครับให้ท่านได้ชมไปด้วยว่ากันง่ายนะ เมื่อสักครู่นี้ท่านดูในส่วนของภายนอกนะครับนะดูแล้วภายนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นคือเก่ายิ่งกว่านะ นี่นะครับเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะ เมื่อท่านชมแล้วผมก็ไม่อยากจะ มีอะไรต้องปิดบังกันนะครับก็อยากจะให้ชมทั้งนอกและทั้งในนะ ว่ามีความเก่ามากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะ เมื่อชมแล้วนะครับก็ ท่านเท่านั้นแหละเป็นผู้ที่จะตัดสินใจนะครับนะเป็นผู้ที่จะเลือกนะ อย่าไปให้คนอื่นเขาเลือกให้นะครับอย่าไปฝาก ความหวังไว้กับใครคนใดคนหนึ่งที่สำคัญนะอย่าไปคาดหวังนะครับว่าเขาจะเห็นเหมือนท่านและคิดเหมือนท่านทำเหมือนท่านนะ ไม่ว่าท่านจะนำสิ่งของอะไรก็แล้วแต่ไปอยู่ในบ้านนะ คนที่จะมีอำนาจตัดสินใจนะครับได้ดีที่สุดนะคนที่จะเลือกของได้ดีที่สุดก็คือตัวท่านนะครับนะ คงไม่ใช่ใครนะแม้กระทั่งตัวผมเองที่นั่งพูดอยู่ นะครับต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนนะครับนะว่าใช่แค่ไหนบางคนก็บอกไม่ดีหรอกบางคนก็บอกไม่ใช่นะ เพราะมันเป็นเรื่องของการมองนะครับนะผมจึงจะพูดเสมอว่า คนจะได้ของดีหรือว่าไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตม แต่ส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะครับไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมด นะ ซึ่งมันต่างกันนะครับนะ การมองนี่นะต้องต้องบอกว่าต่างกันจริงๆนะครับและก็ที่ยิ่งกว่านั้นนะ เมื่อมองแล้วนะครับท่านเท่านั้นจะต้องเป็นผู้เลือกนะก็หมายความว่าเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับไปไว้ในครอบครอง นะ ท่านต้องเลือกเองนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นก็ช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู และสิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ๋ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะ อันนี้ก็เป็น สองสิ่งที่ท่านต้องมีนะครับนะหนึ่งมองต้องเห็นมองต้องเป็น คนถ้ามองเป็นก็จะเห็นไปด้วยโอกาสนะครับนะมองเป็นก็จะเห็นไปด้วยนะ การมองมีสองอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับบางคนมองเห็นเป็นโคลนตม แต่บางคนก็มองเห็นเป็นดวงดาวนะ อ่านะครับนะ ถ้ามองเห็นเป็นดวงดาวก็นะครับท่านเท่านั้นต้องเลือกนะครับนะเป็นผู้เลือก นะถ้าคิดว่าดีแล้วถ้าคิดว่าใช่แล้วนะครับนะ อ่าเมื่อเลือกไปแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใคร จริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะหากท่านไปปรึกษาคนนะครับนะก็ต้องระวังเขาเรียกว่านะ การปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีไม่ได้ห้ามนะครับนะ แต่ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันถ้าหากท่านไปปรึกษาคนผิดคนนะก็หมายความว่าไปปรึกษาคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริง อันนั้นสิ่งแรกจะทำให้ท่านนั้นสูญเสียโอกาสก็หมายความว่าแทนจะได้ของดีไปไว้ในครอบครอง แต่ เผลอๆอาจจะต้องทิ้งของดีไปด้วยนะครับนะ อ่าอันนี้คือเป็นข้อที่หนึ่งข้อที่สองนั่นคือท่านก็นะครับนะ ถ้าไปปรึกษาคนนะก็อาจจะต้องเสียความรู้สึกนะ อ่าก็เอตั้งใจว่าดีแล้วนะครับไปปรึกษาคนนี้ก็บอกอย่างนั้นไปปรึกษาคนนั้นก็บอกอย่างนี้ไม่มีใครมองตรงกันสักคนเดียวนะ อ่าเขาเรียกว่ามากคนมากเรื่องนะ อ่านะครับเป็นนั้นว่าท่านตัดสินใจท่านเห็นว่าใช่แล้วนั่นแหละครับสิ่งนั้นคือเป็นสิ่งที่คู่ควรกับท่าน นะสิ่งนั้นคือเนื้อคู่ของท่านแล้วนะครับนะ ถ้าท่านเห็นว่าใช่นะครับตัดสินใจได้เลยไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครนะ อ่าต้องมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ อ่า ท่านเห็นว่ากันง่ายนะสิ่งที่ท่านเห็นนะเพราะฉะนั้นคนที่จะมาขอแบ่งนะครับนะมีดหมอนะครับนะ อ่าขอบูชากับผมเนี่ยผมก็จะเน้นในเรื่องของ อ่าให้มองให้ดีๆนะครับนะต้องมองให้เป็นนะ อ่าไม่ใช่อยากจะเอาความอยากมาอย่างเดียวนะครับนะไม่รู้อะไรเลยอย่างนี้ก็ยังไม่อนุญาตนะครับยังไม่แบ่งนะ ก็เนื่องจากว่าถ้าแบ่งไปแล้วก็จะไปเป็นปัญหานะบางคนแบ่งไปแล้วก็ไปตะเวนถามคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรต่างๆพวกนี้นะ ผมบอกแล้วนะครับว่ายิ่งไปถามเยอะยิ่งปัญหาเยอะนะ อ่าแต่ก็ต้องระวังนะครับบางคนเขาเก่งเหมือนกันนะแต่เขาก็เป็น เราลูกอีช่างตินะครับนะ ติทุกอย่างเหมือนกันนะแต่ตินั้นติเพื่อซื้อนะครับนะติเพื่อให้จะให้คุณขายในราคาที่ถูกก็มีก็มีนะ อ่านะครับนะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับนะอ่าฝากกันไว้ฝากกันไว้นะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมด สิบเก้ากับห้าสิบเก้า วินาทีนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งละนะครับนะสำหรับท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อชมแล้วนะครับก็ เห็นว่าในแต่ละคลิปนะครับหรือว่าทุกคลิปทุกวิดีโอที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไป หากท่านเห็นว่านะครับมีประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์ต่อ เพื่อนๆมนุษย์ด้วยกันนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม นะหรือท่านไหนนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชม หากชมแล้วนะท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้ นะครับนะ ติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะก็ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า